กองบัญชาการกองทัพไทย ได้จัดประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทย ประจำปี 2564 ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย เหล่าทัพ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประจำทุกปี โดยสรุปผลการประกวดแยกตามประเภทดังนี้
สำหรับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 นะครับมีภารกิจในการพัฒนาพื้นที่นะครับตามแนวชายแดน พัฒนาและช่วยเหลือประชาชน ซึ่งในส่วนนี้จะประกอบด้วยทั้งงานเรื่องการเกษตร การปศุสัตว์ บริหารจัดการทรัพยากรซึ่งมีอยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ในระหว่างที่ผมรับราชการอยู่ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 นะครับ ผมก็ได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับในการดำรงชีพก็เลยออกมาทำสวนเกษตรตามอำเภอใจนะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
การเข้าพื้นที่ การทำความเข้าใจ การให้ความรู้ แล้วการใช้หลักปรัชญาของในหลวงท่านเนี่ยมาประยุกต์ใช้ก็เป็นหน้าที่หนึ่งของเราเช่นกัน คือการเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนา